พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาท รวมส่งมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ทางนี้เลย สำหรับคู่นี้ราคาสินค้า ห้าเก้าสอง นะคะ น้ำตาลมาปล่อยถูกๆเลย คู่นี้ขอปล่อยที่ราคาคู่ละ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีนะ สภาพดูดีนะคะ แต่น้องมีตำหนินะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมตำหนินะคะ กันอีกทีเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นยางยี่ห้อไทลอนค่ะ รหัสสินค้า ห้าเก้าสอง นะคะ ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วนะ แต่มีตำหนินะคะ ไม่มีรอยปะ ไม่มีรอยรั่วนะคะ ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ไม่ใช่ยางรอยดอกนะคะ มีตำหนิตามนี้นะ มีดอกถลอกตรงนี้นะคะ นี่เลย สองจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่นะคะ แต่ว่าดอกยังถือว่าเหลือเยอะนะ สำหรับคู่นี้นะคะ ยางยี่ห้อไทลอนนะคะ ดอกยังเหลือเยอะนะ ขอบกระทะแน่นเนื้อยางยังสดนะคะ นี่นะคะ อันนี้คืออีกหนึ่งจุดนะ เดี๋ยวหนูจะแงะๆให้ดูนะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นรอยนะคะ ที่แบบไปโดนอะไรมาเนาะ แล้วแงะๆให้ดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้ทะลุด้านในนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่ซีเรียสรับไปใช้งานได้เลย สำหรับคู่นี้ สี่พันเก้าร้อย บาทได้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนเนาะ คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะว่ายางยังสวยนะคะ ยางยังสวยแต่มีตำหนิอย่างที่น้ำตาลแจ้งไปเนาะ หรือว่ามารับเองหน้าร้านกันก็ได้ แล้วก็ลดในส่วนของค่าขนส่งให้ไปนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนเนาะ โทรแจ้งรหัสกันก่อนนะคะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา สำหรับคู่นี้นะคะ จัดไปเลย สี่พันเก้าร้อย นะ ไม่มีแผลปะด้านในนะคะ น้องสภาพโอเคนะ แต่มีตำหนิอย่างที่แจ้งนะคะ นี่เลยดอกก็ยังเหลือโอเคเลยนะ พี่ๆท่านใดที่ไม่ซีเรียสรับไปได้เลยนะคะ รหัส ห้าเก้าสอง สี่พันเก้าร้อย ส่งฟรีค่ะ